กำลังเก็บเครื่องทุกคนเห็นปะ
โอ้ ยหาเราตกใจเบิด
เห็นนะ ตกใจ นี่กำลังเก็บเครื่องครับเมื่อแล้วเมื่อแล้วว่านี่ เมื่อส่งและหอดบ้านประมาณหาโมงหกโมงพุ่นละมั้ง บอกว่าให้อาบน้ำเด้ออาบน้ำเด้อกลับมาบ่ทันแล้วอยู่โพดโพ
อาบแล
บอกให้อาบแต่เช้าฮะ
้ว
อาบเลยวะ อาบแล้วทุกคนอาบแล้วว่าซั่นกำลังพากันเอาเครื่องขึ้นครับเอาของขึ้นนี่ อันนี้ว่าสิเอาไปเอาไปบ่ได้ครับฝรั่งหน่อยเมืองอุดรฝากมาให้ไปแจกในชนบทแต่ว่า เที่ยวหน้าสิเอาไปแจกให้เด้อครับเด้อฝรั่งหน่อยเมืองอุดรเด้อนี่ครับ ของ มีแต่ตุ๊กตา กับขนมครับหลวงตาทองนาคฝากไปให้เด็กน้อยอยู่ในชนบทเนาะสิเอาไปแจกเด็กน้อยอยู่ชนบท นะครับเต็มท้ายคือเก่าครับนี่ ก็มีโซลาร์เซลล์ครับพี่แพนฝากไปให้อ่ะ ไม่ห่างเนาะทุกคนเนาะก็สิเอาไปให้เพิ่นแล้วก็ มีแนวกินแนวอยากที่เราซื้อมาฝากน้องๆเนาะทุกคนและก็สิเดินทางมื้อนี้แหละครับ เดี๋ยวเราสิอาบน้ำก่อนให้เพิ่นเก็บของขึ้นรถก่อนเนาะเพราะว่าเราก็สิอาบน้ำแล้วก็ สิพาเพิ่นไปซื้อหันซื้อนี่เนาะซื้อแนวกินแนวอยากเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งมีตุ๊กตามาเที่ยวงานกาชาดกันนี่แหละของใดก็ได้
ไอเครื่องพลังบอก
หึ
เครื่องพลัง
แมน เครื่องฝรั่งหน่อยเมืองอุดรอีลาได้ยังน่ะทิมขยะบ่
ที่ไหนอะ
เก็บขยะถิ่มละลายนี่ขยะคือกันบ่น่ะเก็บถิ่มที่ไหนล่ะ ให้มันแปลนได้เฮือนไอ้มันหกอยู่แล้วก็ให้มันแปลนน้อยๆนึงซั่นดอกว่า ครับกำลังครับกำลังทางนั้นกำลังหม่างของอยู่ ถุงหมอลำเราหั่นแหละเราส่วนมากเรามาเราสิเอาแต่ถุงหมอลำเรามา มาเที่ยวนี้จักได้เสือจักได้ผ้าจักตัวอู้นี่บ่ได้นับ พวกเนี้ย กระจุกกระจุยเลยทุกคนเลย อีต้นเราเนี่ยเด้อเอ็นดูเราเนี่ยเด้อนี่เด้อไปก็ได้ พวกเนี้ยผล <laughs> โอ
ขอ้งสมอเลย
จักเป็นหยัง ของเพื่อนนี่นะ
ของสมอ
เราลืมบ่
บ่แม่นบอกให้เอามาให้
โอ้โดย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 
ไออันนี้ห้องอยู่
ผมก็บ่มี
ผมกับบ่ทันได้หวีเด้อว่าซั่น
เสื้อกันหนาวนี่
เสียเบิ่งกล้องเนาะหั่นพ้นบ่ทันหวีนะ นุ่งให้เบิ่งแหน่เสื้อกันหนาวเจ้านะ เพิ่นสิใส่เสื้อกันหนาวให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ นี่สิใส่เสื้อกันหนาวให้เบิ่งว่าซั่น ป๊าดงามแท้
เข้ากันเลยน่ะ
เข้ากับคนเลยคนงามเสื้อก็งาม
เขาสิจกเงินให้เด้
เจ้าอย่าย่างอันนั้นเด้ออย่าย่างไก่คอกไก่เด้อ มัดหัวฟางสิเข่าหมองคอเจ้าน่ะ เป็นแต่มัดหัวฟางเข่าดีเด้อนี่ยุ่ยนะ เอาดูหมุนดูหันหมุนให้อ้ายเบิ่งเนี่ยหมุนตัวมึงดู ป๊าดงามแท้ทุกคนเลย เสือเราได้มาเมื่อคืนนี่ได้นี่แม่นบ่
แม่
ไปเลาะงานได้มาตัวหนึงบ่ได้มาจักตัว
ได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึงเนาะ คนซื้อให้ก็ซื้อให้น้อยโพดเนาะตัวเดียวนึงเนาะมาตั้งไกลเนาะ
ไปซื้อให้หลายๆ
เออคือบ่ซื้อให้หลายๆแหน่ ปาดครับเพิ่นสิพากันเมียนห้องได้
นี่นี่ใช่ไหม
สิเมื่อแล้วเมียนห้องไว้ให้อ้ายว่าซั่น
เมนไว้
เมียนไว้เนาะมื้อแลงจักสิบ่ได้กวดอีกเนาะ พุ่นน่ะ อีหล่าอ้ายถามแหน่จะมานอนอยู่นี่จักคืนเกาะ
ห้า
ฮะบ่แม่นสี่
สี่
สี่คืนห้ามื้อ แม่นบ่ถูก
คืนห้า
แม่นแม่น
ต้องบ่เอ้านึกว่าสาวเกาหลี
ชาวเกาหลีหลงทาง
สาวเกาหลีลงทาง <laughs> สาวเกาหลีลงทางครับ เมื่อนะครับมื้อนี้สิพาเพิ่นไปแวะบ้านอนุสัญญานำนิดนึงเนาะ
แม่น
เขาจะไป
อันใดเกาะ เจ้าสิไป เจ้าบ่เคยไปบ่ บ่เคยไปจักเทื่อ โอ้สุดก่อนเด้ซะสุดก่อนไปอยู่สุดก่อนน่ะ
บ่
สุดก่อนบ่ได้ไป
ไปแต่เฮิร์นไอเก๋
อืม แม่นบ่โอ้อ่ะๆๆซั่นจุมเจ้าพานกวดก็อาบน้ำก่อนเด้อ
จ้า
จะโดนไหนเด้อ
สาวผู้ไทย
ใช่ละยาดมเฮา
ขึ้นรถเลยจ้า เดี๋ยวสิเอาให้ดอกยาดม นี่อ้ายสิเคลียร์ให้อ้ายบ่ทันเคลียร์ให้อยู่ไปขึ้นรถขึ้นรถอ้ายสิเคลียร์ให้ดอก สิเอาให้ดอกยังสิไปก้มงุ้มงิ้มอยู่
มันตกลงหานั่นนะ
เมื่อแล้วครับเมื่อแล้ว เมื่อแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้วไป
ลงแล้วบัดนี้
เดินทางครับเจอกันอยู่ไสเจอกันอยู่บ้านดงอยู่ลาวเนาะ
แม่น
เจอกันอยู่ลาวเด้อทุกคนเด้อขึ้นรถเถอะไหม ยังบ่ <laughs> โอ้ยลืมไปอีกเด้วันนี้นายเด้ไปเนาะอีหลานเนาะเมื่อเนาะเห็นเนาะ
โดย
นี่ครับเมื่อแล้วเมื่อแล้ว ขึ้นรถแล้ว ซุปขึ้นรถแล้วครับหนึ่งคน อันนี้ได้สะ อันนี้ก็ขึ้นรถแล้วไปแล้วครับเราสิเดินทางครับทุกคนสีผ้า สาวผู้ไทยกลับเมืองเซโปนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดของเพิ่นแหละเนาะทุกคนเนาะเดินทางครับผมบัดนี้ เดินทางแล้วทุกคนครับ อีหลานลงปิดประตูเฮือนให้อ้ายหน่อยเด้อ ลงปิดประตูเฮือนให้แหน่
คือบอกบอกแต่กิน
บ่เอา <laughs> ปิดเมื่อกี้นี่จะสิพากันออกได้ที่รถค้างอยู่ทางใน
บ่ ฉันหาบอกขึ้นนอกรถ
เอา โอ้เดี๋ยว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 บ่แม่น <laughs> เออแม่นก้มหนองเนาะ สั้นเฮาบ่ขึ้นรถไหมว่าปิดถ้าปิดให้ก่อนจะกินนะเนาะเออแม่นมัน เข็มขัดด้วย ใส่เข็มขัดนำ
ผัดหยังสิใส่
นั่นสิใส่อยู่บ่โอเคโอเคเดินทางครับทุกคนครับ เดินทางแล้วเดินทางแล้วพุ่นแหละมุ่งหน้าคู่ เซโปนครับทุกคนครับแจ็คสีหอดประมาณสี่ห้าโมงพุ่นละเด้อเฮาก็สิค่อยๆไปนะทุกคนนะ อันนี้คือซอยเข้าบ้านเฮาเด้อทุกคนนะ ใครอยากมาเยี่ยมเฮาก็มาได้เด้อ
นั่นบ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นยังสิมาเยี่ยมอีกเนี่ย
อากู มาเยี่ยมมายามกันจ้าอีหลาคำแพงเอ้ย
มาลิ้นมามอนมาลิ้นมามอน
ก็มาเยี่ยมกันนะมาเยี่ยมมายาม คำมาเยี่ยมมันใส่ได้หลายอย่าง อากาศหนาวเหรอครับใครอยากมาสัมผัสอากาศหนาวของแท้กะ มาเที่ยวสปป.ลาวได้เลยเด้อครับช่วงนี้นะ หนาวคักหนาวแท้ ถึงแม้สิบ่เห็นหมอกเด้อทุกคนแต่อากาศหนาวโคตรอ่ะ เฮ้ย สะแงดสะแงด บรรยากาศทางเข้าบ้านดงก็ประมาณนี้แหละสิเห็น ครัวอันสวยงามครัวอูอยู่ในบ้านดงเนาะแลนด์มาร์คของเพิ่นคือครัวอูบ้านเฮาก็สิเอิ้นสะพานแขวนเนาะสะพานอ่านาสิ นานคือกันเนาะสะพานตัวนี้ แต่ก็ยังใช้การได้ชาวบ้านก็ยังสัญจรได้ตามปกติทุกคน คนงามครับเสียลูกขึ้นมึงดูหันแต่งตัวมางามแท้วันนี้นะ
งามแล้วเนาะคนมันงาม
เสียให้เบิ่งดู ปาดหมุนตัวมึงดูหัน ปาดอันนี้คือเอิ้นสินหยังนี่คืองามแท้คือคือ คือของชนเผ่าบลูแท้
จักบ่ฮู้
สินผู้ไทยบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้เอามาแต่เสือ
ชื่ออยู่ตลาด
โอ้ซื้ออยู่ตลาดปาดเบิ่งทุกคน
แม่น
สุดงามงามนะฮัน คนก็งามโอเค งามแท้ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่กิน
ทอดไข่จ้า
โอ้เห็นหน้าเฮาคือไข่เนาะ
แม่น
ทอดไข่อย่างเดียวเนาะ
<laughs>
โอ้ยทอดไข่ว่าซ่าน มุมนี้นะเฮามักมากเลยทุกคนเลยเวลาเฮามาบ้านสิไลเนี่ย เฮามักสิถ่ายมุมนี้ให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่า ในกล้องอาจสิเห็นบ่ชัดเจนอาจสิเห็นบ่คักแต่ถ้ามายืนอยู่มุมนี้นะเฮาสิเห็นหลังคาบ้านหลังคาเรือนแซมไปกับใบกล้วยแล้วก็แสงแดดอ่อนๆกระทบกับใบกล้วยเนาะมันเหลื่อมงามเนาะทุกคนเนาะมุมนี้ถูกใจเฮาอีหลีเด้ เพิ่นสิเฮ็ดเมนู อ่อมหนูเด้อทุกคนเอ้ยเพราะว่า เผาหนูไว้ ก็สิเฮ็ดอ่อมหนู เอาแบบใดเอาแบบคือใส่ปลาแดกกับตำบักหุ่งอยู่บ่เอาแบบเข้มๆอยู่บ่ เขาว่าระวังนะว่าซั่นระวังเป็นไตเด้อว่าซั่น เอฟ ซี เป็นห่วงเด้เฮ้ย เอาแบบเข้มๆเลยว่าซั่น มักพริกช่วงนี้ก็สิเป็นมักพริกซื้อเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามักพริกเพิ่นปลูกก็บ่ทันออก ผักที่เพิ่นปลูกก็บ่ทันออก ซื้ออย่างเดียวว่าซั่น มื้อนี้เฮาสิอ่อมหนูเด้อทุกคนเด้อหนูหวายเนาะแถวบ้านเฮาก็สิเขาเจ้าก็สิก้อยกินให้ได้กินก็แถวนี้เฮาว่าอ่อมแล้วแซ่บแล้ว แล้วก็มีเมนูทอดไข่เพราะว่าหน้าคือไข่ว่าซั่นก็เลยทอดไข่นำแหน่แม่นบ่ เสียงดีแต่เสียงรถนี่ เสียงรถดีครับ เพิ่นสิออมหนูเด้อทุกคนได้เฮาฟังผิดเนาะตอนแรกนึกว่าเพิ่นสิขัวขัวหนู แต่เพิ่นว่าสิหมูเนาะหมูกับหนูมันใกล้กันเนาะ สรุปแล้วเมนูนี้เพิ่นสิเป็นเมนูที่ว่าออมหนู
ทอดไข่
อ๋อเมนูนี่ทอดไข่ อ่าออมหนูน่ะยังว่าท่านได้เตรียมมันบ่
แม่น
อันนี้เตรียมบักพริกโอ้จะใส่พริกเบิดนี่นะนี่นะ
แม่น เอาแบบกินบ่ได้เลย
เอาแบบกินบ่ได้แล้วโตเฮาเมื่อแล้วโตก็สิเคี่ยวบักพริกออกแล้วโตก็สิกินคนเดียวโตคือเก่านะ
แม่น
โอ้ยอะโกยมึงแน่เพิ่นนะ ทอดไข่ทอดไข่ทุกคนเด้อ สูตรสาวผู้ไทยเด้อนี่ใส่ผักกะละมังหนึงว่าซั่น เพิ่นตั้งพิธีพิถันอหลีเด้อทุกคนเด้อ แล้วซอยน้อยๆน้อยๆเลยเด้อ สำหรับเฮานี่ห้วย เอามือบิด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 ก็ดึกเข้าถ้วยเลยละ ซอยคักซอยแหน่
ใช่มันงีบเลยจ้ะ
ฮะ
ใช่มันงีบเลยเป็นจ้ะ
บ่ใส่เบิดงีบเลยบ่ <laughs> เฮาเว้าเรื่องเจ้าซอยหอม <laughs> บ่ได้เว้าเรื่องเจ้าซอยหัวจิอันนี้หัวอันกระเทียม ใส่เบิดงีบเลยบ่ซั่นเพิ่นว่า
บ่เขาในใช่มันงีบ
โอ้แต่สิใส่เบิดงีบเลยบ่
อืม
อืมโดยๆๆ ข่อยถามเจ้าแหน่เจ้าสิเฮ็ดใส่ลาบบ่คือเจ้าสิเฮ็ดใส่เพียงอันนี้นะ
ใส่ทอดไข่
เจ้าสิใส่ทอดไข่
แม่น
ข่อยว่าเจ้าสิเฮ็ดใส่ลาบบ่แม่นเนาะซั่นเนาะเจ้าสิใส่เบิดนี่บ่
บ่ แม่นใส่หมดนี่
ใส่เบิดนี่เลยอันอันนั้นเฮ็ดอันนั้นสู่กินแหน่เด้อ
เป็นหยัง
เอ่อตำแจ่วเอ่อใส่หยังเกาะใส่หอมคือตัวเฮ็ดนะ
โอเค
โอเคโอเค อันนี้เพิ่นสิใส่ทอดไข่เด้อทุกคนบ่ได้แม่นใส่ลาบเด้อ
ใส่แป้งหนูหมด
เราสิใส่แป้งฮะสิใส่แป้งโน่เบิดเลย
แม่น
เบิดกระปุกนะ
แม่น
โอ้ขากแท้มักแท้กับแป้งนัวเพิ่นนะ ขาดหยังก็ขาดบ่ได้ว่าซั่นขาดแป้งนัวนี่บ่กินข้าวก็ได้ ป๊าดทุกคนมึงเนี่ย ผักกับไข่น่ะซ้ำกันเลยแซ่บได้สูตรนี้ว่าซั่น กินแล้วอย่าไหเด้ออย่าแลนหนี้เด้อว่าซั่น สิมีหอมแล้วก็มี มะเขือเทศแล้วก็สิมีเอ่อ หอมป้อมบ่คือหอมหยังนี่เราก็บ่จักคือกัน ผักชีเนาะ แม่นบ่
เขาเอิ้นผักหอม
หอมห่อ
บ่แม่น
หอมหยังซะ
หอมจักอิหยัง
เออหอมหอมอีหยังว่าซั่น
<laughs> กับผักหอมเขาเอิ้น
ก็มีผักบัวกับผักหอมนั่นแหละทุกคนนะ
แม่น
บ้านเฮาก็ ผักชีเนาะ ประมาณนั้นแหละ
เฮาผักชีต่างอีกเฮา
อืม แม่พุ่นนะ สูตรเด็ดอีกแล้วมื้อนี้ สูตรผงชูรสครึ่งกระปุก
โอ้หมดเลยไอ
ใส่เบิดเลย
<laughs>
อันนี้คือเมนูแบบบ้านๆทุกคน เพิ่นสิเฮ็ดเอ่อ อ่อมหนูแต่น้องสิอ่อมใส่หยังเฮาก็บ่ทันจักเนาะเพราะว่าผักเฮาบ่ทันได้เห็นอยู่ สิใส่ผักเพียง
บ่บ่ได้ใช้ผัก อบเอา
อบอ๋ออบเอา ใส่แค่หัวสิงไข่
ใส่ โหซักเซอแล้วก็ส้มล้มแล้วก็ข่า
อืมบ่มีผักหยังเลย
บ่
โอ้เพิ่นสิอบเอาเด้อเมนูนี้เฮาก็บ่เคยกินเด้อทุกคนเด้อลองเบิ่งเด้ออบเอาเนาะอบหนูเนาะเอาลองเบิ่งครับ เป็นเมนูแบบแบบสาวผู้ไทยเนาะฝีมือสาวผู้ไทยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินก็กินอันนั้นแหละทุกคนได้ตีบ่ได้ได้เพราะว่า อยู่ในมือเรามันใหญ่หั้นนะ
ตำแจ่วแล้วให้กิน
อื
ตัวนี้ก็ดีแม่
ม
ตำแจ่วแล้วให้ เป็นใจเป็นใจ คนน่ะเนาะ
มื้อนี้เพิ่นแต่งตัวงามงามเลยทุกคนในสุดสินนี่เฮา เห็นแล้วมันคือเอ่อ น่าจะเป็นสินคล้ายๆสินชนเผ่าบลูเนาะ บางแนวท่านางนะครับ งามงาม นี่อบหนู เมนูแบบบ้านๆครับของสาวผู้ไทยเฮาสิลองซิมเบิ่งคือกัน เพราะบ้านเฮาสิบ่เคยกินอบหนู ที่เห็นเราอยู่ไกลๆนี่ก็คือเราจมม่นนะครับแล้วเราก็เป่าม่นเข้าไปนั่นพุ่นแหละ เห็นบ่ ปาดลมแห้งโพด แม่นแท้เอาไม้ดูหันแม่นที่ลมลมตัวเป่าว่ากินเนี่ยที่
ก็ลมหัวเป้าอะเนาะ
อันนั้น เอาลองเบิ่งดู
บ่มันลุกล่ะ
เอาลูกก็อยากเบิ่งเนาะ มันลุกแล้วว่าซั่นอย่ามาคุมให้เฮาเป่าแล้วว่าซั่น นี่ครับอบหนู นึกว่าขัวหนูเลยอะง่ายๆเนาะ
อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันขัวหนูอบหนู
มันแห้งหมดอะซื้อน้ำ
ไปเอาน้ำมาใส่ว่าซั่นมันแห้งโพดว่าซั่น ขัวหนูเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ตำแจ่วใส่ผักหอมเนาะอู้เมนูแบบแซ่บๆเนาะ
มันแห้งหมดยันไฟไม่หม้อ
มันแห้งเกินไป
แม่มันบ่มีน้ำเลย
ย่านไฟไหม้หม้อย่านมันคิ้วแม่นบ่
แม่
อืมย่านมันคิ้วทุกคนเอ้ย ขัวหนูหนูวายเด้อทุกคนเด้อบ้านเฮานี่หากินยากแล้ว ตัวหนึงก็ประมาณเอ่อ สามสิบห้าพันประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทนี่แหละ ตอนแรกเฮานึกว่าขัวหนูทุกคนแต่อบหนูน้องเอาอ่าเอาฝาปิดหม้อมาปิดแล้วก็เพิ่นสิใส่อ่าเซาเป่าถ้าแม่นหม้อบ่ปิดเพิ่นสิเอาปากเป่าทุกคนเลย ถ้าแม่นเอาเซาเป่าขี้ฝุ่นมันสิลงหม้อแม่นบ่
แม่นเพราะว่า
อืม
เป่าแห้งแหละฝุ่นมันสิขึ้นแล้วมันสิเข้าหม้อ
มันสิเข้าหม้อมันก็สิกลายเป็นหนูคลุกฝุ่นเนาะโอ้เอาตามนั้นซะ
แม่น แม่น
อยู่นำเพิ่นหลายมื้อหลายเว้นก็สิจักครับวิถีชีวิตของเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละ กับข้าวกับน้ำ ถ้าไฟดับนี่เพิ่นสิเป่าทันทีเลยได้ทุกคนย่านมัน ย่านมันนี่ก็ย่านมันบ่สุก
บ่อย่ามันเหม็นควัน
โอ้ย่านมันคิ้วควัน
แม่น
ย่านควันเข้าหม้อย่านบ่แซ่บ
แม่
อืม แล้วก็เฮ็ดแนวกินไปนำครับก็ม้างเฮือนครัวไปนำก็ตามสไตล์แล้วหั่นแหละทุกคนเอ้ย ถ้าได้ยินเสียงหยังบ่ลงโปงเปงก็แสดงว่า มันผิดคิวเด้อ
เอามาแล้วผักหม้อ
อย่าเฟ้ยอยู่อย่าชื่อแบบ
อันนั้นแหละ
นี่นะ
สอยแหละ
เอาช้อยพวกเด็ดเพชรนี่ก็ชื่อ
เด็ดเอาเด็ดเอา
อืม
คนล่าง
แซ่บคือเก่า ถ้าบ่แซ่บน้องจะบ่ให้กินน้ำอะนะทุกคน
แม่นบ่ให้กินน้ำได้เนาะ
ถ้าว่าบ่แซ่บนี่สิเฮ็ดจังได๋ก็ไล่เมื่อ
แม่นบ่ให้กิน
บ่ให้กินเลย
มือโลด
เมื่อโลดเนาะ
แม่น
ต้องมาแซ่บไปก่อนเด้อทุกคนเด้อจริงๆฝีมือเราก็บ่ธรรมดาอยู่แล้วแซ่บอยู่แล้วทุกคนเลย เมนูต่อไปครับเมนู
ทอด
ขัวไข่
ทอด
เอาทอดบ่
แม่นโคโคกับบ่มีน้ำมันคือเอาโค
บ่แม่นขัวบ่ อืม โอ้ขัวก็บ่มีน้ำมัน
นูมื้อนี้
โอ
แม่นคือเอาโค้นูกินนี่
ขัวก็บ่มีน้ำมันน้องว่านี่นะครับฝีมือเพิ่นนี่เกรด เอ เลยนะครับเอ้ยเราแบบทอดไข่นี่ แซ่บเด้เด็กหน่อยอิ่มเบิดเลย
กินข้าวเลยกินเกาะได้กินมือ
ก็เอาน้ำมันโซล่ามาให้เราทอดครับ บ่แม่นเด้อน้ำมันพืชเด้อทุกคนนะเว้าหยอกเด้อครับเด้อ
สิลาย
ฮะ อันนี้ก็ ก็ตามตัวเฮ็ดนั่นแหละตัวเฮ็ดจังไดก็ได้ เพิ่นสิทอดไข่ครับมื้อนี้เฮาสิอ่อนสุดเพิ่นได้มื้อนี้นะ สินเพิ่นงามงามสินคือสินเอ่อ คือสินผู้ไทยแบบสมัยเก่าแล้วก็คือสินชนเผ่าบลูนำเนาะเพราะว่าลวดลายหลาย เราเริ่มใส่มนต์อีกแล้วครับในน้ำมัน
ให้มันแซ่บได้เนาะ
มันแซ่บเนาะใส่มนต์คือเก่าเด้อทุกคนเด้อ เออเทใส่เทใส่นั่นแหละเออเทใส่ ได้ทอดให้กินนะบ่ต้องห่วง นี่แหละ นี่แหละทอด ทอดกรอบๆเลยอีหล่า ฝีมือตัวมันบ่ธรรมดาอยู่แล้ว ใส่เกลือจักปุกนี่
บ่บ่ได้ใส่เกลือมันได้ใส่แป้งโนลาย
โอ้ใส่แป้งนัวเบิดเครื่องกระปุก
แม่น
กับรสดีห่อหนึ่ง
แม่น เพื่อมอมนี่กะโยกกันอึกอึก
คอยถามเจ้าเนี่ย เป็นหยังต้องเป่าตลอดเลยอันนี้นะ
มันดับไผดับ
ถ้าไผดับต้องเป่า
แม่น
ถ้าเฮาบ่เป่าเด้
แล้วพ่อกับมันนานสุก
โอ้บ่เป่าก็นานสุก
แม่นของไผดับเด้
อืม กล้ามแขนขึ้นคู่มือเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นกำใหญ่
กล้ามแน่กล้ามแขนขึ้นคู่มือเลยทุกคนเลย เอ้ยทอดไข่ครับสูตรสาวผู้ไทยเด้อใส่ผักเต็มที่เลยแล้ว ใส่บักพริกนำอีกหลายๆ หลายๆคนก็ถามเฮาอยู่ว่าเป็นหยังเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นคือยืนจังซี่คือถ้าน้องนางน่ะไฟอันนี้มันขึ้นมาถือแขนน่ะนะครับเพิ่นก็เลยยืนจังซี่
แม่น
คนจังซี่เนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
นี่ทุกคน
มันมาเป็นนั่นมันมาเป็นแฟน
มัน มันบ่เป็นแผ่น
แม่นมันไข่ลายกับน้ำมันกะแห้ง
อ่ะนี่ของประจำกายเจ้า เป่าตลอด
ก็กินกันยังย่ำให้มุ่นเนาะ
ยำคือเก่าเว้ยกินเป็นหลายอ่ะ
เนาะ
ขัวไข่นี่เฮา
หมักดัก
เฮาเห็นเพิ่นเฮ็ดกินสุดก่อนเฮาเฮาอยากครับอยากขัวไข่กินขัวไข่นำเพิ่นสุดก่อนแซ่บๆ
โอ้โอ้ มีเมียนนะ จักแหละมาเลยจัง
ปาดแล้วเด้อทุกคนเฮาเห็นบักพริกบ่นะโอ้ย่างแซ่บเลย แซ่บแท้ๆแบบนี้ได้กินก็ฮู้แล้วครับ ว่าพอดีเนาะบ่บ่มีกลิ่นเกลือเลยเพราะเพิ่นบ่ได้ใส่เกลือ น้ำปลาก็บ่ใส่บ่
บ่
ใส่แต่รสดีครับกับผักหลายๆนี่เมนูแบบบ้านๆครับ แซ่บคือเก่าครับมื้อนี้
ใช่เขือไข่คำว่าใส่อันนี้คำว่าใส่นุ่ง
ฮะ
น้ำปลา
โอ้บ่น้ำปลาใส่ไข่อยู่
แม่นแต่ว่านุ่งคำบ่ได้ใส่
อืม หนูบ่ได้ใส่เนาะ นี่แหละครับจังหน่อยน้องกะสิ ตำเตียวครับทุกคนตำมะคิดเนาะ หลายหม่องหลายเอิ้น ไปหลายหม่องก็เจอหลายบอน เอาลีเด้มากามนะพุ่นเขาบ่เอิ้นมากามนะเฮ้ยทางไทย่ดำนะ
แม น แม่น
เอิ้นมาปุกบ่
เอามันเยอะเฮ้ยมันเยอะให้
อืมหลายหม่องเอิ้นบ่คือกัน แซ่บๆครับแซ่บๆหลายเติบเนาะ แม่กำลังกินข้าวครับแม่สิไล่ครับที่ไล่เราสิเอาบักพริกใส่ตาเบิ่ง เราจากจักว่าเผ็ดบ่เผ็ดแล้ววะ เฮาว่าเอาใส่ตาตัวคนเดียวเด้อบ่ต้องใส่ตาเฮาเด้อเฮาว่า
ใช่ตาอ้ายคนลองตาอ้าย
โอ้ทดลองตาเฮาก่อน ตำแจ่วครับ สูตรเด็ดครับเที่ยวนี้เราสิบ่ผสมน้ำเรามีน้ำปลาแล้ว สูตรก่อนเราผสมน้ำได้ อ่าครับเสียงตำเพิ่นน่ะนะ ทุกคนเอ้ยเฮาน่ะเห็นเพิ่นใส่น้ำปลาน่ะเฮาว่าน่ะเพิ่นสิแล้วแล้วได้ยังบ่แล้วเนาะ
แม่น
บ่แล้วเนาะกับน้ำนี่เนาะ
แม่น
ต้องทุกเกลือมันบ่
คันใส่น้ำปลาหลายก็มันสิเค็มเนาะกินบ่ได้แหล้วเนาะ
อืมแต่ใส่น้ำปลาหลายมันสิเค็ม
แม่น
เขาก็ใส่สิหน่อยติเนาะเพิ่นสิใส่หลาย โอ้แจ่วครับแจ่วน้ำผสมน้ำปลาเอาได้การ จะบีบใส่เบิดปุกเด้อเฮ้ย
โอ้เก็บบ่ได้แล้ว กินได้ไหม
เอาข้าวลอยสดเลยเด้อ เป็นจังไดแนวกินมื้อนี้นะมีหยังแหน่รายงานมึงดู
มีทอดไข่แล้วก็แจ่วแล้วก็ อบหนูเนาะ
ยิ้มได้แล้วเนาะ
แม่น
บางหันยิ้มบ่ทันได้บ่ทันแล้วหิวจัดว่าซั่น
แม่น
แล้วล่ะยิ้มได้แล้วแนวกินอยู่ในภาคเขานี่ยิ้มแล้วว่าซั่นแต่ยกติ๊บแห้งยิ้มกว่านี้ว่าซั่น
ข้าวหุงจ้ะอ้ายกินข้าวหุงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนาะ
อันนี้
ข้าวเหนียวและจำแจ่วเนาะ
เป็นไดจะเอาให้เด้อตักข้าวหุง
โดยโดยโดยตัวตักข้าวโลด นี่แหละครับ เพิ่นจะกินข้าวเจ้าได้ อันนี้คืออบหนูเด้อทุกคนเด้อ หนูหวายแล้วก็ตำแจ่วหมักเผ็ดใส่ผักหอม
ไอ้ไอ้เอาอยู่บอกเขาเจ้า
แล้วก็ ขัวไข่
จากว่า
อืมอย่างแซ่บ แซ่บแท้มาให้ทุกคนเลย มื้อนี้เพิ่นสิพาเฮากินเบิดมื้อว่าซั่นกินหยังก็กินเบิดมื้อเลยมื้อนี้ว่าซั่น สิไลอ้ายถามแหน่ข้าวนี่นะคือข้าวข้าวปีนี้คือข้าวข้าวปีใด
โดย เข้าปีนี้แหละเข้าไม่แม่นเข้าหน้า
ข้าวใหม่ ข้าวที่เจ้าลงเกี่ยวน่ะบ่
แม่น
โอ้แต่เราบ่ได้เห็นคลิปเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น
เห็นแต่คลิปนั้นก็นางกิน <laughs> มามื้อนั้นฝนตกทุกคนเนี่ยว่าสิไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่ได้เบิ่งซ้ำกับเพิ่นอั่นเกี่ยว
แม่น
เอ่อเขาเอิ้นหยังเกาะเพิ่นเกี่ยวมื้อละเล็กมื้อละน้อยเพราะว่านอนเนาะข้าวนอนเนาะเทิงน้องปั่นยามมื้อแลงพร้อม นี่แหละครับกับข้าวก็ได้
เดี๋ยวสาวชอบหนึ่งได้บ่หลายกับบ่มากปานใดชอบ
ปีนี้ได้ซาวสอบหนึ่งได้ข้าวเพิ่นนะ
ได้สาวสอบกับมันรีบก็หลายหลาย
มันบ่ง่าย
ได้ซาวสอบข้าวก็รีบนำ
แม่น
แม่น
มันบ่มากคือแตะเก่า
มันบ่มากคือเก่าเนาะมันล่มเนาะ
แม่น
มันล่มทุกคนเอ้ย
นาเคยได้หกสิบปลายชอบผมกลับมาได้สาวชอบครึ่งหนึ่ง
แม่น หน้าน่ะเคยได้หกสิบปลายสอบได้แม่สิไลว่าแต่ปีนี้ได้ซาวสันมันลุบหลายฝนมันดีเกินเนาะ
แม่น
เทิงน้ำท่วมพร้อม
แม่น นำเฮ็ดหมดหนา
น้ำท่วม แม่น้ำเฮ็ดเบิดเลย
มันเอาดินมาถมเชาะหมดเป็นคุ้มเป็นหยังหมด
อืม เอาดินมาถมเบิดทุกคน เขาก็เลยได้น้อย
ได้แป้งและหนาค่ะ
กินข้าวนำกันเด้อมา เขาเอิ้นเจ้าเด้อ
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
เขาเอิ้นโตโตก็เอิ้น เอฟซี
มากิน
เนาะ
แม่นมากินข้าวนำสาวผู้ไทยเด้อ
มากินข้าวนำสาวผู้ไทยเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เฮาก็สิกินข้าวเลยได้บัดนี้นะ มายามใดเบิ่งคลิปใดก็สิเห็นแต่กินข้าวนี่แหละว่าซั่น เนาะแนวกินทุกมื้อเนาะ
แม่น
เป็นจังไดกับข้าวฝีมือตัวเองเฮ็ดนะ
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่
แม่น
จักแซ่บบ่แซ่บแล้วพุ่นนะ
หมดเลย
เบิดเลยพุ่นนะ
อันนี้ไข่กะเต็มถ้วยกะสิสิหมด
ไข่จนพูนเด้อทุกคนผักก็เบิด
แจ่วนี่กะสิหมด
แจ่วก็สิเบิด
ผักกะสิหมดข้าวกะสิหมด
อันนี้เบิดอันนี้สองสองถ้วย
อันนี้หมดอันนี้
อันนี้จักถ้วย
แม่ถ้วยหนึ่งกับครึ่ง
<laughs> ถ้วยหนึ่งกับครึ่งไหนทุกคนเนี่ยว่าซั่นอิ่มมายังเนี่ย คือว่าสิกินจนเบิดพุ่น
กินให้หมด
เออกินให้เบิดโอเคโอเคเฮาสินั่งเบิ่งตัวกินเด้อซั่นเด้อ กินให้เบิดว่าซั่นนี่นะ กับข้าวแซ่บครับมันมีหนูหนูหวายนำแล้วก็ผักหลายครับผักแซ่บ เจียวกับหอมๆทุกคนเด้อ เบิดเลยบ่วันนี้นะฮะ เบิดแล้วทุกคนเนี่ย เพิ่นว่าตัวไทยบ่บอกเฮาเลยนี่ว่าซั่น กับข้าวครับ เราให้ให้เราจัดคนเดียวเลย เราหิวแฮง ถ้าเฮาแต่เช้าพุ่น เก็บแล้วครับเมียนผ้าขาวแล้ว
นี่ที่ไหนฮะลูกเป็นพ่อส่งมา
กินข้าวอิ่มแล้วเด้อทุกคนเด้ นี่แหละเด้อสูตรสาวผู้ไทยกินน้ำก็ได้ บอกน้ำเหล้าหลายบ่ได้แล้วสิพ่นน้ำใส่หน้า โอ้คักแท้จังวะ เฮาเห็นแบบนี้เฮาเห็นสาวบลูเนาะยกกะล่อนเนาะ แบบอย่างคักเลย
บางคนนั้นยกกลืนเลยแต่เฮาเฮ็ดบ่ได้
เอ้าเป็นหยัง
เฮายันชะมั่ง
โอ้ตัวอย่างสมัครบางคนนี่ยกแบบบึ๊บๆๆเลยเฮาคนหนึ่งได้การเลย
แม่น แม่น
กินข้าวแล้วสักพักหนึงแหละครับนั่งเล่นกับเพิ่น เฮาก็สิจบคลิปส่ำนี้ทุกคนเพราะว่า มันหนาวหนาวเนาะ
แม่น
หนาวแห้งหนาวๆนี่ตัวสิเฮ็ดหยังสู่เฮากินของหวานน่ะ
สิห่อข้าวห่อข้าวต้ม
ห่อต้ม
แม่น
อากาศแบบนี้เฮ็ดกินแซ่บบ่
แซ่บ
มีน้ำตาลอยู่ติ
ยามใดก็แซ่บหมดหั้นแหละ
มีน้ำตาลอยู่
บ่มี
งานเข้าแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้น้ำตาลบ่มี
อยู่อยู่ร้าน
อยู่ฮ้าน
แม่นอยู่ <laughs> อยู่ตลาดบ่อึดดอก
โอ้ยก็แม่นอยู่ดอกคือไกลแท้วะอยู่ฮ้านพุ่น เจอกันใหม่ทุกคนครับเพิ่นสิเฮ็ดข้าวต้มสู่กินเนาะเฮาก็ สิไปเบิ่งเพิ่นเอาหยังเกาะกอใบตอง
แม่นกรอบใบตอง
กอใบตองแล้วก็เอามาตากหรือเอามานึ่ง
นึ่งนึ่งมันไหวแม่น
นึ่งเอา โอ้นึ่งกินใบมันซื่อๆนี่
ไผบ่แม่น
เอาเฮ็ดโอ้นึ่งเอาไว้ห่อข้าวต้มนะ
แม่นนึ่งแบบว่า เราห่อแล้วมันบ่แตกหั้นนะ
อืมโดยโดยโดยโอเคสันครับ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แหละสบายดีที่สุดในหลากินข้าวกินน้ำแล้ว
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย